ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับจอ Android gennix นะครับรุ่น RAM 2 ROM 32 GB นะครับผมรุ่นนี้นะครับลูกค้าก็เพิ่มฟังก์ชันนะครับในส่วนของกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยนะครับผม นี่ครับผมจะเป็นกล้องจากด้านหลัง ส่วนนี้จะเป็นกล้องจากด้านหน้านะครับ แล้วก็ยังสามารถ เรียกดูนะครับผมไฟล์ที่เราบันทึกไว้แล้วนะครับผมก็เรียกออกมาใช้ได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ ส่วนการใช้งานนะครับผมตอนนี้ก็ใช้งานเหมือนเครื่องเล่น Android เลยนะครับผมก็จะเป็นเครื่องเล่น Android ที่สามารถใช้งานนะครับ YouTube Google Map อะไรก็ใช้ได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็ยังรองรับ แอปพลิเคชันนะครับผมในส่วนของฟังก์ชัน Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่อได้ง่าย ๆ เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าท่านไหนสนใจนะครับผมต้องการติดตั้งเป็นจอ Android แบบนี้ก็ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับจอ Android นะครับที่ติดลงในรถ Mitsu Lancer EX ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ